สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการช็อปคุ้มคลั่ง ทุบไม่ยั้ง ปังทุกโปร แน่นอนค่ะ อยู่กับแอนนัทชา The Golden Song ค่ะ วันนี้มีครีมรกแกะตัวดังของแบรนด์ ยูสตาร์ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ปกติ หนึ่ง กระปุก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หกร้อย บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ ห้า กระปุกราคาไม่ถึงพัน แต่ราคานี้จริงไหม สวัสดีค่ะคุณพลอยล
สวัสดีค่ะ สีวัสดีค่ะ ราคานี้จริงๆเรียกว่ามาทั้งทีคือคุ้มค่ากันไปเลยแบบนี้นะคะ
จริงนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึงช่วงนี้ยิ่งอากาศมันหนาวขึ้นมันแห้งลง
ค่ะ จริง
ปัญหาเรื่องของหน้าลอกหน้าแห้งที่มันจะนำไปสู่ริ้วรอยมันมา วันนี้จัดไปเลยค่ะกับ
ค่ะ
ยูสตาร์ สูตรฝาชมพู original
ว้าว
สูตรที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีคุณผู้ชม
โอ้โห
เหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆเลยนะคะ ร่องน้ำหมากลากน้ำลึกริ้วรอยแม้กระทั่งจุดด่างดำบอกเลย
ค่ะ
ทาตัวนี้เช้า ทาตัวนี้เย็นและทาหนาๆแทนมาสก์หน้าได้เลย รวมไปถึงฝ้ากระพี่แอน มันเกาะกลุ่มตรงไหนทาเน้นๆย้ำๆไปตรงนั้นได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญ
ค่ะ
ถามว่าบริเวณรอบดวงตาถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นครีมรกแกะสารสกัดจากออสเตรเลียแบบนี้มันเข้มข้นมันทาได้หรือเปล่าแพรรี่บอกเลยแม่
วิได้ด้วยเหรอ ค่ะ
ใต้ตาแบบนี้ทาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอันนี้ทาทับเครื่องสำอางอยู่นะคะ
ปลอดภัย วิทาทับเครื่องสำอางได้ด้วย
ใช่และก็นี่เลยค่ะรอยตีนกาอยากแสดงอารมณ์ก็สามารถทารูดรูดปื๊ดแบบนี้ได้เลย
ไม่เป็นคราบ เนี่ยทาแล้วดูผิวโกลขึ้นเลยนะ
ใช่แม่แม่
ดูชุ่มชื้นขึ้นเลยอ่ะ
ที่แบบว่าโอ้โหถุงใต้ตาย้อยๆคล้อยๆดำๆทาได้เลยและที่สำคัญวันนี้ใครอยากได้เอาโปรที่แรงที่สุดมาให้เลยขนาดคุณแม่คุณยายอันนี้เจ็ดสิบกว่านะพี่แอน
ค่ะ โอ้โห โอ้โห แต่ดูผิวหน้าเขาตอนแรกเนี่ยก่อนใช้คือคนดูเศร้าหมองนะ
ก็เขาเรียกว่าไวเลยคาดหวังไปแล้วยังขอซูฮกยกให้ยูสตาร์ฝาชมพูสูตร original นี่แหละที่ทาไปแล้วหน้ามันดูอิ่มหน้ามันดูฟูหน้าดูสดใสแต่เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ตายแล้ว แม่แม่ทางบ้านแม่เราก็คือต้องกดก่อนนะแม่จ๋าแม่กดให้หนูด้วยนะ
อืม
คือโปรเก่าเนี่ยปกติตรงนี้นี่ที่เราเห็นราคา
ถือว่าให้เยอะแล้วค่ะ
พันเก้าสิบ บาทแค่สามกระปุก
ใช่
ฟรีอีกสองแต่วันนี้ไม่มีของแถมนะ
โอ้โห
แต่ฝั่งฝั่งนู้นคือมีของแถมเพิ่มด้วยเหรอคะ
บอกเลยว่า เฉพาะวันนี้เฉพาะโปรนี้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะกดก่อนเลย
โอ้ my god
ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า เพราะวันนี้ฟังให้ดีซื้อสามแถมสองคุณเอาครีมรกแกะไปเลยห้ากระปุกเท่ากับครึ่งกิโลนะคุณผู้ชมยังไม่พอให้ตัวโลออนน้องใหม่ล่าสุดด้วยคุณผู้ชมค่ะอันนี้เอาไปเลยสามขวดใหญ่ๆไซส์จริงเป็นสินค้าที่ทางยูสตาร์นะพี่แอนของแถมใหม่ล่าสุดปกติเราส่งออกต่างประเทศแต่วันนี้ตัดล็อตมาให้คุณฟรีๆไปเลยสามหลอดสามกลิ่นหลอดหนึ่งบอกเลยใช้ได้เดือนครึ่งมีทั้งฝาสีม่วงกลิ่นหอมเหมือนแป้งคุณแม่
ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นกลิ่น floral
ฟอรัลค่ะสีน้ำตาลนะคะกลิ่นที่คลาสสิกคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ชอบแน่นอนและกลิ่นสปอร์ตสีเงินลูกผู้ชายออกกำลังกายเล่นกีฬา
ค่ะ โอ้ my god ตอนนี้เหลือเก้าสิบเอ็ด สายแล้ว
วันนี้เอาไปเลยแปดชิ้นหน้าจอพี่แอนเก้าร้อยเก้าสิบจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยศูนย์สองแปด
จริง โทรมาก่อนเลยเนาะ
หนึ่งเจ็ด เก้าเเก้า สอง ห้า และจัดส่งให้ฟรีราคานี้พอลลี่บอกเลยว่าจำกัดแค่
ค่ะ
เก้าสิบเก้า เซตค่ะ
เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้น เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้นนะคะ
ใช
รีบ่เลยวันนี้ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท แค่โทรมาตอนนี้เท่านั้น
ตอนนี้โทรเลย
คือแอนจะบอกว่าคุ้มมากจริงๆนะ ปกติที่เขาบอกกันว่า เฮ้ย เนี่ย มันแบบกระปุกหนึ่งมันร้อยมิลลิลิตร
อืม
ก็ว่าเยอะแล้วได้ไปอีกเพิ่มอีกเป็นห้ากระปุก
ค่ะ
เท่ากับ ห้าร้อยมิลลิลิตร ครึ่งกิโล
อืม ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลถ้าหารเก้าร้อยกว่าบาทนี่ตก เฮ้ย มันคือแบบมิลละบาทปะ
ร้อยนิดนิดใช่แล้วและที่สำคัญสาวๆชอบเพราะอะไรต้องบอกเลยว่านี่แหละหลายๆคนลองระบบอาบน้ำอุ่นนอนห้องแอร์ทำงานอยู่ในออฟฟิศหลายๆคนบอกว่าหน้ามันแห้งหน้ามันกร้านแต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้าไม่ทนแต่งแล้วเครื่องสำอางมันแคลกระหว่างวัน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แม่เป็นปัญหาแบบนี้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าใช้ยูสตาร์และ test ระบบลองระบบทาตอนเช้าตอนเย็นด้านขวากลับมาถ่ายรูปหน้าตัวเองเฮ้ยเครื่องสำอางยังเกาะติดอยู่เลยผิวหน้ายังชุ่มชื้นอยู่เลยและพี่แอนทาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ โอ้ my god หกนาทีสุดท้าย คือจะบอกอันดับแรกเลยกลิ่นหอมมาก หอมกำลังดีชุ่มชื้นทันที
อืม
และที่สำคัญคือไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนัก
ถูกต้อง
อันนี้คือเป็นอะไรที่เราชอบมาก เพราะว่าต้องแต่งหน้าต่อมันจะมาแบบว่ารบกวนรองพื้นเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อันนี้ ถูก อ่ะจริงๆบอกเลยนะขนาดว่าคุณแม่แม่ยิ่งวัยฮอร์โมนมันกลับมาบุกอีกครั้งหนึ่งนะคะปัญหาเรื่องของฝ้ากระที่มันเป็นไปตามอายุ
ค่ะ อ่า
นี่แหละมันเกาะกลุ่มมันกระจายตัวนะบางคนบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวันก่อนมันสะสมมา สามสิบสี่สิบ ปีวันนี้อยากให้เปิดใจลองล่องน้ำหมักลากน้ำลึกใช่ไหมแม่
น่ากลัวมาก ค่ะ
เอายูสตาร์ไปทานเลยและนี่ค่ะนี่คืองานผิวสดสดใส
นี่คือ คือเห็นแล้วสดใสจริงๆ
จริงๆคุณแม่หลายๆคนบอกว่าแม่ต้องการผิวหน้าแค่นี้เองลูกแล้วไม่ต้องหลายขั้นตอนไม่ต้องมานั่งหนึ่ง
ถูก
สอง สาม สี่และเน้นย้ำถามว่าทำไมถึงขายดีอยู่คู่คนไทยมา
ถูก
ยี่สิบห้า ปีขนาดนี้ขนาดคุณวัย
ไว้ใจได้ปลอดภัย
วัยเลยคาดหวังแกบอกแบบนี้จริงๆนะพี่แอนว่าเห็นไหมถุงใต้ตามันหู้อยมันย้อยมันคล้อยแบบนี้
จริง ห ย ดูคล้ำอ่ะ จุดด่างดำคือชัดมาก
ถูกต้องและหน้าดูไม่สดใสเลยแกบอกว่าอย่าไปคาดหวังเรื่องแต่งหน้าเลยเอาแค่หน้าสดๆก็ไม่สดใสแล้วแต่งหน้าไม่ติดแน่นอน
อันนี้คือก่อนใช้เนาะ โอ้ ห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายค่ะ
แต่หลังจากใช้ยูสตาร์เน้นย้ำนะ
ว้าว
พี่แอนเอาจริงฝาชมพูสูตร original เนี่ยคือสูตรที่ขายดีที่สุดและหายไปหลายเดือนมากแล้วคุณผู้ชม
ตอนนี้กลับมาแล้วพร้อมกับโปรของแถมแบบเด็ดๆแบบนี้เลยนะคะ
ถูกต้อง วันนี้เลยอยากให้ได้ลองใช้กันคุณผู้ชมขาแล้ววันนี้ของแถมมากกว่าที่เคยให้คุณผู้ชมขาแปดชิ้นหน้าจอตรงนี้นะคุณผู้ชมเน้นย้ำเลยวันนี้จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านและจองสิทธิ์ก็ได้ค่ะศูนย์
ค่ะ โอ้ ค่ะ
สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้าบอกแบบนี้เลยว่าตอนนี้คนโทรตุนเยอะมากใช่
ตอนนี้สายลงไปไวมากคุณพลอยลี่ ต้องขออนุญาตพูดแทรกเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ห้ามคิดห้ามคิดเยอะเพราะว่าของแถมคือจัดเต็มมากในราคาไม่ถึงพัน
อืม โอ้ ค่ะ
ตอนนี้คือถ้าไม่ซื้อคือหมดแน่พูดเลย
หมดไปหมดแล้วหมดเลยเสียดายแทนจริงๆคุณผู้ชมขานี่คือสูตรที่ขายดีที่สุดตอนนี้เหลือห้าสิบห้าเซตสุดท้ายเอาแบบนี้คุณผู้ชมขาใครที่มีปัญหานะอาบน้ำอุ่นนอนห้องแอร์และดูหน้าพลอยลี่เอาไว้ดีๆบอกเลยว่าใครโทรไม่ทันตัดสามชิ้นออกนะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำอยู่ตรงหน้าแบบนี้มาดูที่หน้าพลอยลี่เลยคุณผู้ชมขา
จริงค่ะ ห้าสิบห้าเซตสุดท้าย อ่าจริง ทันทีเลยทันทีเลย
นี่เลยค่ะทาทับเครื่องสำอางให้ดูกันเลยถ้าฝ้ากระจุดด่างดำภาพซ้ายไม่ใช่ใครคุณผู้ชมขา
กำลังจะถามเลยภาพซ้ายคือใครอายุเท่าไหร่เอ่ย
หน้าพลอยลี่เองไม่ใช่อดีตชาตินะตอนนั้นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยผิวหน้าแห้งกร้านและฝ้ากระมาแน่น
<laughs> อุ๊ย my god
คุณผู้ชมดูเลยปัญหาฝ้ากระอยู่ตรงนี้
คุณพลอยลี่บอกได้ไหมอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
จะสี่สิบแล้วค่ะหายใจอีกสองที
แต่ แต่ผิวหน้าคือประมาณแบบยี่สิบแปด
เราต้องโกงอายุให้คนดูไม่รู้และเพราะอะไรพี่แอนทาหน้าอย่าลืมทาคอโอ้โห
ดูนะ ผิว glow มาก ทาคอด้วย
บางคนบอกว่าหน้าดีหน้าตึงแต่คอเนี่ยเหี่ยวเป็นคุณยายวรนาถเลย
คอบอกอายุ นอกจากคอแล้วสมมติเราทาครีมเหลือแล้วแบบทาหลังมือด้วย
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด
จะได้ดูไม่เอจดูไม่แก่
จริงๆ
เพราะฉะนั้นครีมยูสตาร์รกแกะอันนี้คือแบบว่าครบจบ
โอ้โห บอกจริง
ริ้วรอยกระจ่างใสโอ้โหคือแบบผิวชุ่มชื้นด้วยเมื่อผิวชุ่มชื้นเวลาเราแต่งหน้ามันจะไม่หน้าบ้วนรองพื้น
ต้องรีบโทรเลย อ่ะใช่ ตอนนี้หลายคนบอกว่าหน้าบ้วนรองพื้นใช่ไหม
อันนี้ต้องซื้อ
แม่ต้องจัดตัวนี้ที่คุณแอนบอกเลยศูนย์
อ๋อ จริง
สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ย้ำนะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า หลายหลายคนบอกว่าได้แปดชิ้นไหม ตอนนี้ยังแปดชิ้นอยู่คุณผู้ชมค่ะ
แต่ถ้าหลังจากนี้
และวันนี้โรออนที่เอามาให้บอกเลยว่าเป็นสินค้าขายดีเราส่งออกไปยังต่างประเทศ
โอ้ไม่ ค่ะ
และกลิ่นหอมมากๆ เน้นย้ำนะสีม่วงนะคุณแม่กลิ่น
ค่ะ
floral นะคะ หวานๆหอมๆสีน้ำตาลค่ะ
ถูกต้อง
Country Rose บอกเลยว่าเป็นกลิ่นคลาสสิกที่คุณผู้ใหญ่ชอบแน่นอน และสีสุดท้ายค่ะสำหรับสีเงินสีเทาแบบนี้คุณผู้ชม เป็นกลิ่นสปอร์ตเหมือนผู้ชายที่ออกกำลังกายมีกล้ามเป็นมัดๆและอาบน้ำวันละสิบรอบ พี่แอนหอมไหมถามแค่นี้
อันนี้จริงๆสีม่วงคือกลิ่น floral เลยคือผู้หญิงใช้ได้เลย
อืม
กลิ่นหอมเหมือนอยู่ในทุ่ง
ค่ะ
ทุ่งดอกไม้คือเหมือนอาบน้ำตลอดเวลา
ค่ะ
แห้งไวไม่เหนอะไม่เหลืองไม่เป็นคราบไม่เหนียวไม่แบบแบบออกไปนอกบ้านแล้วก็พือไก่แบบพับๆไม่ได้
ใช่แล้ว ถูกต้อง พึบพับพึบพับเพราะอะไรอันนี้ที่ขวดเราเขียนไปเลยว่าเป็นสูตร
ค่ะ
quick dry ก็คือแห้งเร็วที่สำคัญคือทาไปแล้วใต้วงแขนนอกจากกระจ่างใสแล้วคุณผู้ชม หอมติดทนยังไม่พอนะตัวนี้
ยกหนึ่งที ยกกระจักใส่หนึ่งทีนั่นนั่น
ไม่ทำให้แร้ดำไม่ทำให้แร้เหลือง ที่สำคัญคือตอนนี้จะไม่เหลือเลย ถ้าคุณไม่รีบโทรเพราะนี่คือไซส์ที่เราเอามาให้คุณผู้ชมใหญ่มากใช้ได้หนึ่งเดือนครึ่งและให้ไปสามหลอด
เพราะวันนี้แถมสุดๆ ไซ ไซไซเท่าฝ่ามืออ่ะฝ่ามืออ่ะ
และให้ไปสามหลอดคุณผู้ชมของแถมใหม่ล่าสุดนะแนนบอกแล้วหมดแล้วหมดเลยค่ะ
ถูกต้อง
วันนี้แค่ตัวหลักก็ว่าคุ้มแล้ว เพราะวันนี้ได้อะไรไป
วันนี้คือซื้อไปแบบได้ไปแปดชิ้นจริงๆนะ
ใช่คุณผู้ชมเพราะ
คุ้มสุดๆ ไม่ถึงพันส่งถึงหน้าบ้านมีจ่ายปลายทางด้วย
ถูก จองสิทธิ์ก็ได้และเหมาะกับทุกสภาพผิวนี่คือครีมที่ขายดีมากๆเป็น
คือห้ามพลาดเด็ดขาด
best seller เพราะขนาดดาราดังอย่างพี่หยาอเจ้า
พี่หยา
นี่คือตัวแทนผู้หญิงในวัยเลขห้าและพี่แอนดูพร้อมกันนะบริเวณโหนกแก้มพี่หยาเห็นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะแน่นอนฝ้ากระ
มันเกิดปัญหาฝ้ากระเกาะกลุ่มเป็นลูกส้มแบบนี้ไปที่ไหนพี่หยาบอกว่าแค่ร้านสะดวกซื้อเขาคาดหวังว่าเราเป็นดารา
มีรอยดำๆ ค่ะ อ่า
เราไปไหนก็ต้องแต่งหน้าตลอด
ต้องให้เขาเห็นแล้วแบบสดชื่น
ถูกต้อง
มีความอยากถ่ายรูปด้วย
ใช่เลยแต่หลังจากพี่หยาใช้ยูสตาร์นี่คือครีมตัวเดียวนะพี่แอนที่พี่หยาออกมาพูดให้ว่าเฮ้ยใช้แล้วดีจริงอ่ะ
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตเอากระปุกตรงนี้กลับบ้านไปด้วยเลยเอากระปุกตรงนี้กลับบ้านไปด้วยเลย
พี่กลับมารักผิวพี่อีกครั้งหนึ่งเลยอ่ะใช่คุณผู้ชมคือเขาบอกเลยว่ากลับมาหลงรักผิวตัวเองอีกครั้งหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป
ค่ะ
วันนี้นี่คือตัวแทนของวัยเลขห้าและนี่ตัวแทนของวัยเลขเจ็ด
โอ้โหเลขเจ็ดอ่ะเรียกว่าเป็นวัยหมดหวังนะ
คุณผู้ชม แกไม่อยากใช้อะไรแล้วเลยแกบอกเลยคนได้มาเจอยูสตาร์ด้วยความที่รกแกะนำเข้ามาจากออสเตรเลียคุณผู้ชมดูเอาว่าพอผิวหน้ามันสดใสแม่แล้วมันทาง่ายตัวนี้ทาเช้าแล้วก็ทาเย็นและกลางคืนทาหนาหนาแทนมาร์กหน้า
ท้ออ่ะ หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะหนึ่งนาทีสุดท้าย จริง หนาหน่อยเหมือนมาร์ค
ไม่ต้องมาล้างออกได้เลยคุณผู้ชมใช่เลย
จริงเลยตื่นมาน่าจะผิวเด้งนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นที่สำคัญคือเมื่อผิวชุ่มชื้นเราก็จะไม่มีริ้วรอยพอไม่มีริ้วรอยก็ไม่เอจก็ไม่ดูแก่
อืม ใช่แล้ว ใช่ ก็ไม่แก่พูดง่ายๆแม่เพราะไม่มีริ้วรอยผิวหน้ามันไม่แห้งกร้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนหน้าก็ไม่แก่
เจ็ดเซตสุดท้ายโอ้ my god เจ็ดเซตสุดท้าย
โอ้โห
หนึ่งเซตโทรให้หน่อยหนึ่งเซตขอหนึ่งเซตเร็วเลยเร็วเลยเจ็ดเซตสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ค่ะโทรมาเลยศูนย์
รีบเลยแบบนี้
สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้าแต่เดี๋ยวมันไม่ทันนะเราเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
เอาแบบนี้ได้ไหมทีมงานคือรีบความจริงต้องอยู่เทปกลางคืนเอาแบบนี้คุณผู้ชมคะขอโยกสต็อกขึ้นมาเลยและหลังจากจบรายการอีกสิบนาที
เอาหน่อยเอาหน่อย ค่ะ
จะกี่สายจะกี่สต็อกโทรเข้ามาได้เลยเอารับหมดเลยคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ยกหูก่อนศูนย์สอง
โทรมาได้เลย เพิ่มละ
แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้าเพราะแปดชิ้นนี้
เก้าวินาทีสุดท้าย
แบงค์พันมีตังทอนค่ะเก้าร้อยเก้าสิบสองฟรีด้วย
โทรมา เพิ่มโปรเพิ่มโปรเพิ่มโปรกันไปเลย บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครั้งหน้าจะมีโปรอะไรเด็ดมาฝากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าวางสายนะ
โทรมาเลยแม่ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง